นับแล้วบ่นี่
เอา หนึ่ง สอง สาม แล้วเด้
สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับครับผม สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับ น้องอุ๋งอิ๋งครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ พี่น้องก็สิได้ฮู้เรื่องราวกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ เมื่อคืนนี้นะครับ พี่น้องเนาะ นั่นก็คือทะเลดาวครับ ทะเลดาว เป็นครั้งที่สองของงาน ณ ที่นี่ ณ จุดจุดนี้นะครับ งานเมื่อคืนนี้ ผู้ใดบ่ได้ไปหน้างาน พี่น้อง ผมบอกเลยว่าก็ถือว่าพลาด แต่ว่าก็ยังดี ยังมีกลุ่มปิดนะครับ กลุ่มปิด นี่ สุดนะครับ 10 10 10 เลยนะฮะ น้องอุ๋งอิ๋งฮักพ่อๆ แม่ๆ เด้อจ้า โอ้ย สุด สุดเลยครับ ผมเมื่ออาบานี้คลิปนี้ ผมเนี่ยสิมาเว้าในเรื่องที่ว่าผมไปเจอ FC ผู้หนึ่งครับ ผมไปเจอ FC ผู้หนึ่งครับ เป็นคุณป้าครับ เป็นคุณป้าครับ อ๋อ เป็นหยังคือจอดดนครับ เป็นคุณป้า ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย เล่า เอ้ย น้องอุ๋งอิ๋งออกมาช่วงคอนเสิร์ตแล้วเรียบร้อย ช่วงที่เป็นทะเลดาว แล้วป้าลาวสิกลับนะครับ ลาวมากับลูกลาว ลูกสาวนะครับ ขับรถเก๋งมา มาส่งลาว แล้วมาเป็นมื้อที่สองเลยครับ มื้อแรก ฝนตกเนาะ เพิ่นก็เลยได้ยกเลิกจากปลวกแดง LG ปลวกแดงระยอง ถ้าบ่แม่นยกเลิกเนี่ย พี่น้องว่าเมื่อคืนเนี่ย ทาง LG ทางปลวกแดงเนี่ย ตกหนักคือกัน เบ้าย แต่สมมุติว่าบ่ยกเลิกก็สิเอเล่คือกัน บัดนี้ยกเลิก แล้วมามื้อที่สอง มื้อแรกมาฝนตก บ่ได้เบิ่ง บ่ยอมนะครับ มามื้อที่สอง แล้วช่วงลาวสิกลับบัดนี้ รถลาวออกบ่ได้ ลาวก็เลยถามผม ลาวว่า แม่นพี่นิกกี้บ่ แม่น ทีมงาน_ขอบตาดำบ่ พะนะ ลาวว่านะครับ ผมก็ว่าแม่นอยู่ครับ ป้าครับ มีหยังน้อครับ ว่าซั่น เว้าเล่นนำลาวตั้งดน คือผมก็ออกมาคือกัน เพราะว่ามันฮ้อนแฮงพี่น้อง แบบ คือบรรยากาศมันสุดจะบรรยายถึงความหนาแน่น หนาแน่นของมวลมหาประชา FC นี่ เว้าได้เต็มปากเลย มวลมหาประชา FC คือเป็นมวลมหาเลยอะไป จะไม่เป็นมวลมหาได้ยังไงล่ะครับ ขยับไม่ได้ คือเข้าไปอยู่หน้าเวทีเข้าปุ๊บเนี่ย คุณจะออกนะ ถ้าออกมาแล้ว คุณจะเสียพื้นที่โลเคชั่นตรงนั้น <laughs> เป็นที่แน่นอน <laughs> แล้วคุณจะมองไม่เห็นเลย แต่พี่น้อง พอลาวออกมาแล้ว ลาวก็ได้มาเว้ากันกับผมบัดนี้ ลาวก็ว่า ป๊าด เจ้าเป็นหยังคือได้แนวมาเว้าคักแท้ เจ้าเอาแต่ไสแนวมาเว้าพะนะ ป้าลาวเว้านำผมอะนะ ผมก็ว่า โอ้ย ผมก็เว้ามาจากใจแหละ ก็คือพี่น้องเห็นเนาะ เห็นไหม บางเทื่อพี่น้องเพิ่นก็ว่า เจ้าคือเว้าช้าแท้ เยินเย้อ ชักช้า ดึงเวลา เอ้า ก็ข้อยคิด ข้อยบ่มีสคริปต์ บางคนเพิ่นก็เอาผมไปเปรียบเทียบกับพวกที่เพิ่นอ่านข่าว เพิ่นแบบความชำนิชำนาญเนาะ ถือสคริปต์อ่านจั่งซี้แหม มีจอมอนิเตอร์อ่านจั่งซี้แหม ผมบ่มีแหม ผมเว้าออกมาจากใจ ความรู้สึกมันก็ต้องคิดก่อนแม่นบ่ล่ะ บัดทีนี้ยายลาวว่า ลาวเว้าถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับลาว หลังจากที่ลาวเป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ อันนี้ผมเว้าเลย ผมบ่ได้ตั๋ว คือเรื่องจริงครับ ผมคิดคอนเทนต์ได้ แต่สิ่งแบบนี้มันไม่ใช่การคิดนะครับ มันต้องเจอแล้วนำมาพูด ผมบ่ได้ถ่ายลาวไว้นะครับ ผมก็คาแต่เว้า <laughs> บัดทีนี้ลาวว่า หลังจากที่ลาวได้มาติดตาม ลาวมาเป็น FC น้องอุ๋งอิ๋ง พี่น้อง เที่ยงคืน ตี 1 บางมื้อเลยไปฮอดตี 2 กว่าสิได้นอนครับ จนเขาเจ้าว่าลาวเป็นบ้า จนเขาเจ้าว่าป้าลาวเป็นบ้าครับ ผมก็ยิ้ม แต่ว่าป้าลาวบอกว่าลาวเป็นบ้า แต่ว่าลาวบ่ได้รู้สึกโกรธเด้ครับพี่น้อง สีหน้านะครับ อารมณ์ความรู้สึกระหว่างที่ลาวเว้านำผมว่าคนอื่นว่าลาวเป็นบ้าเนี่ย ลาวกลับยิ้มนะครับ แกกลับยิ้มหัวเราะด้วยความสุขนะครับ ผมก็เลยเว้านำลาวไปว่า ป้าบ่ต้องไปเสียใจครับ คันเขาว่าป้าเป็นบ้าครับ มีคนเป็นบ้าอีกเป็นล้านครับ เป็นคือป้า ผมก็หนึ่งในหั้นครับ นี่ เป็นจั่งใดครับพี่น้อง แม่นบ่ เอา ผู้ใดคือหนึ่งในหั้น เป็นบ้าผมก็ยอม อ่ะ ผมถามหน่อยสิครับว่า ผมขอถามกับ FC พ่อแม่พี่น้องสู่คนครับ ที่ฟังผมคลิปนี้ ผมถามว่า มาเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งแล้วเนี่ย มีอะไรที่ทำให้ชีวิตคุณแย่ลงไหม นี่ให้คำถามเดียวเลยแบบโจ๊ะๆ เลย เจ้ามาเป็น FC น้องอุ๋งอิ๋ง เจ้ามาเป็น FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง มันมีอีหยังในชีวิตเจ้าแย่ลงแน่ ผมถามแค่นี้ แล้วบนพื้นฐานที่คำว่า คนเราเกิดมา มีสองอย่าง หาความสุขใส่เจ้าของกับรักษาร่างกายเจ้าของให้อยู่ได้ดนเพื่อที่จะเสพความสุขมากที่สุด นี่แหละครับคือมนุษย์ บัดนี้ ความสุขคืออิหยังหาเงินมาได้รักษาร่างกาย หาเงินมาได้เพื่อซื้อความสุข กะนี่แหละคือความสุข มันเฮ็ดให้ชีวิตไผแย่ลงแหน่ลองพิมพ์มาเบิ่งครับ พิมพ์มาเว้าจากันเบิ่งสำหรับผมไม่มีครับ ก่อนหน้านี้ก่อนสิมาฮู้จัก สาวน้อยเพชรบ้านแพงก่อนสิมาฮู้จักบอสโจ แล้วเพิ่มกำลังทวีคูณมาฮู้จักน้องอุ๋งอิ๋งเข้าไปอีก ผมบ่เคยได้ยิ้มได้หัวปานนี้ผมบ่เคยได้มีอารมณ์ดีปานนี้บ่เคยได้เว้าเอ้ยจังซี่ มันทำให้ชีวิตผมดีขึ้น บางคนก็อาจจะดีหลายกว่าผมเด้ บางคนก็อาจจะดีหน่อยๆนึงแต่นั่นมันคือความดีครับพี่น้องเชื่อผมโลดนะครับ มันไม่มีอะไรแย่ลงเลย ผมก็คิด ผมคุยกับป้าแกนานมากครับ ผมบอกว่า ป้าคิดคือผมที่เราเอาป้าลองคิดเบิ่งว่า มีสิ่งใดที่ชีวิตของป้าแย่ลงหลังจากที่ป้ามาเป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเราตอบบ่ได้เราก็ว่าบ่มีได้ล่ะนี่นั่นล่ะครับ เป็นบ้าไปโลดเฮา <laughs> เป็นบ้าไปไล่เฮาขอมีความสุขทำให้ชีวิตสุขภาพจิตเราดีขึ้น ผมไม่แคร์ครับ และก็การที่เราทำแบบนี้เฮาบ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนบ่ได้ไปสร้างความรำคาญให้ผู้ใดใดๆทั้งสิ้นฉะนั้นพี่น้อง ไม่ต้องไปซีเรียสครับ ผู้ใดสิว่าก็สร้าง เป็นล้านล่ะครับ คิดคือเฮาผมบอกได้เลยครับ แล้วชีวิตเขามีแต่สิ่งดีๆครับ ส่วนดีหน่อยดีหลายเนี่ย มันก็อยู่ที่ตัวบุคคลอยู่ที่สภาวะแวดล้อมของแต่ละบุคคล เบิ่งบอสโจเป็นตัวอย่างนะเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่าง เชื่อผมโลดนะครับ มันมีแต่ความสุข นี่แหละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ เป็นบรรยากาศเป็นเรื่องที่ผมอยากสิมาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟัง มาส่งกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องครับ ว่าเป็น FC น้องอุ๋งอิ๋ง เขาว่าเฮาเป็นบ้าเฮาสิรู้สึกจั่งใดคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ มื้อนี้ 18 นาฬิกาไลฟ์ที่น้องอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจพ่อโจน้องอุ๋งอิ๋ง จะไลฟ์สินค้านะครับ ทาง TikTok ส่วนตัวของน้องอุ๋งอิ๋งเอง 6 โมงแลงนะครับเด้อพี่น้องเด้อหาเป็นกำลังใจกันสำหรับมื้ออื่นเล่นอยู่ชัยภูมิครับ ผู้ใดอยู่ทางคุณกะส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจต่อกันนะครับวันที่ 27 เล่นอยู่ตาลสุมอุบลครับ ผมจำได้เพราะว่าเป็นจังหวัดบ้านผม <laughs> จำได้ซ้ำนี่ล่ะ
แต่เรากลับมาแล้ว
ยามใดสิมีอุบลเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ละครับผมโชคดีมีชัยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะกันเด้อค่ะเด้อน่าฮักพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะจ้า ยามน้องหลับตาลง ภาพยังคงติดตาบ่ลืม บางครั้งต้องเหงาเศร้าซึม ความคิดถึงอ้าย ยามความเหงาประดัง ยามกอดเขาฮ้องไห้ ใจได้เพียงใดน้องยังบ่ลืม อีกรอบจ้า ห่างกันไกลบนทางหัวใจน้องอยู่ห่างอาย เหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้อง นับแต่วันที่จากอ้ายมา ฟ้าส่งใจเพียงทาง รักบ่มีวันจาง ผู้ชายคนนี้ อีกรอบหนึ่งจ้า